ไป เราไปเด็กไปของของเล่นกัน
ใช่
ก็ก็ เปิดประตูให้ยายก็ก็
ก็ก็ เดี๋ยวพ่อเปิดให้
มามาเขาเขาเปิดประตูให้
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
อือหือ
อุ้ย สีขาว อุ้ยสีชมพูมาตรงแล้ว
โอเคไปเข้าไปลูก
อุ้ยเสียมหำ เดี๋ยวยังมันห้อง
อ่าฮะ
เดี๋ยวยังไม่ห้อง ไป เราไปเดี๋ยวไปของเล่นกัน ก็ก็ มาให้หน่อยก็ก็
ก็ก็ เดี๋ยวเรายืนรอตรงนี้ก่อนนะลูกนะ มันจะฝุ่น
ให้ไปออกมาก่อน ให้หุ่นมันหายก่อนมันเนื้อแป๊บเดียว ให้หุ่นมันหายก่อนเนื้อ
ให้ฝุ่นมันหายก่อน
เดี๋ยวเนื้อแป๊บเดียว
รอแป๊บนึง
รอแป๊บเดียว
อือฮึ
ให้ให้ให้หุ่นมันหมดก่อน
ใช่ให้ฝุ่นมันหมดก่อน
ให้หุ่นมันมันหมดก่อน
เดี๋ยวเราจะดูดสูอ่าฝุ่นเข้าไปไง
ให้ ให้เห็น ให้ให้ปิดออกมาก่อน
อืมให้เป็ดออกมาก่อน
เดี๋ยวเนื้อแป๊บเดียว
ใช่พอเป็ดออกมาฝุ่นมันจะเยอะไง
มันหุ่นมาที่ตรงนู้น
พอมีฝุ่นเยอะเดี๋ยวเราจะสูบฝุ่นเข้าไป ไป เดโก
ไป
้
เราไปจับไปหงกันเอ้ยเฮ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 ้ยวิวิวิเฮ้ยเฮ้ย
อือหือ
แตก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 กูแตกไป
อืมระวังแตก
อย่าวังแตก
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาเก็บไข่เป็ดอี้เหลียงกันนะครับกับเช้านี้นะครับผม ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เก็บ
นะครับ
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยกับวันนี้วันที่สี่นะครับพาน้องจูเบเด็กชายชวนวิทย์ มาเก็บไข่กัน
น้องดู
นะครับ
ไปจะไปกันนะ
พาลูกมา
เชลูกปลา
สอนเรียนรู้การเกษตรนะครับ
โซ
ทำให้เขาฝั่งนี้นะจูเบพอตะกร้าไปฝั่งนี้นะครับ
โอ้
มีไหม ไหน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 อ่ะไปเก็บอันนู้นเดี๋ยวพ่อจะคุยอันนี้ มีเปล่ามีเปล่าไม่มี มา
เอาหมดแล้ว
หมดแล้วนี่ไง
นี่ไงนั่นไงนี่ไงนี่ไงดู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 นี่ไง
นี่ไง โอเค
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เยี่ยมมากเลย
ยังบักเลย
อือฮึเอาใส่ครับ
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยมีไหม โอ้โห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 เจอขี้เป็ดเลยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาอันนี้ก่อน อือฮึ ไหนดูสิ
ดูสิ
มีไหมไม่มีป้าย Let's go ไปตรงนู้นกัน
ไปตรงตรงนู้นกัน
<laughs>
วันนั้นนายดูตัวที่ไหน
มาเก็บมาเลยครับ
เอาแต่มาเลยฮะ
ใส่ตะกร้าเลยลูก
เอ๊ะ วันนี้นี่ไงไง
มีไหม มีนั่นไงหนึ่งฟองเก็บมาเลย อือหือเดี๋ยวค่อยวาง ป้าย
ดิก้าดิก้า
Let's go
ดิก้าดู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 ยังวันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูไง
เดี๋ยวนี้เหมือนจะไข่น้อยๆ ไหน อ่ะค่อยๆวางครับ ใส่ตะกร้าเลยลูก
วันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนี้เนี่ย
ไข่
นั่นนายให้นะ
อือฮึ ใส่ตะกร้าเลยครับ
วันนี้เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยวันนี้เนี่ย
ใช่
นั่นนายให้นะ
อือฮึไข่เป็ดอี้เหลียง
ให้ให้ไปเตียง
อืมเป็น
ยัง ไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยไข่เป็ดอี้เหลียงคือ อ่าเป็นเป็ดเนื้อที่ให้ไข่ดกนะครับ
วันนี้เนี่ยเนี่ยวันนี้เนี่ยเนี่ยวันนี้เนี่ยเนี่ย
นี่เราก็จะพาท่านผู้ชมมาเก็บตรงนี้ทุกเช้า ไปเรามาเริ่มจากตรงนู้นกันครับ
นี่เนี่ยวันนี้เนี่ยนี่เนี่ยดูตัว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 เนี่ย
อืม
สบายแต่ไพ่
เก็บไข่ อ่ะค่อยๆวางครับ
เดี๋ยวจะค่อยวาง
หมดหรือยัง
เบอร์บดยัง
อือฮึ
เอาหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
วันนี้ไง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 
อืม
อุ้ยยนั่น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 
นั่นไงมาเลยครับมาเลย
มามาเลยครับเลย
อือฮึเก็บมาเลยครับ
ดีครับผู้ชม
อืมเป็นไงครับท่านผู้ชมเห็นไข่ไหม อือฮึ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งเดี๋ยวสูดฝุ่นเข้าไป
วันนี้ไงวันนี้เนี่ยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น อ้าว
อ่า
เก็บเลย
เจ็บเลย โอ้ยไงไง
อืมนี่ไง
โอ้ย ไง
เอามาเลยลูกเอามาเลย ได้ไหม เอาค่อยเก็บนะลูกนะอืมเก่งจังเลย อ่ะฮะ
โอ้ยนั่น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 
อือฮึ แล้วไงสุดี
โอ้โหแอะแอะ
ค่อยๆวาง โอ้โห วันนี้สงสัยเป็ดยังไข่ไม่หมดนะครับได้ ได้น้อยกว่าทุกวันเลยนะครับวันนี้ สองโมง ตอนนี้ก็สองโมงเช้าแล้ว
วัน
นะครับ
นี้ ห้างมันเช้าแล้ว
อืมวันนี้ได้ไข่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นั่น
เหมือนไข่รถ
นั่นนั่นไข่ไข่รถ
ใช่
ใส่
ครับ หรือว่าเรายังหาไม่หมด
ครับ อ๋อหมดแล้ว
หมดแล้วไป let's go ยูเบ
อีโก้
อือเดี๋ยวสายๆมาดูใหม่
ไป กับกัน
ตอนนี้ก็ได้อยู่วันหนึ่งก็
ไป กับกัน
เจ็ดสิบฟองนะครับ อาจูเบ เบครับบอกบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บายให้ชม
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ให้ช่องเราด้วยนะครับ
ให้ช่องเลยนะนะนะครับ
บ่าวแมนวิถีเกษตร
วันนี้ไม่สีกระฉีด
เดี๋ยวจูเบจะพาไปเก็บไข่เป็ดอี้เหลียง
แล้วตัวตัวเองว่าจะไปปิดปิดที่หยัง
<laughs> อ้าวสวัสดีครับ
วันวันนี้ชุม
อืมบ๊ายบาย
บาย
Let's go
เจ๊ก้า
ขอบคุณนะครับที่กดรับชมกันสำหรับเช้านี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ตากา เปิดประตูให้หน่อยนะ